ไม่ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูช่วยเช็ดนะฮึบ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 มันจะสะอาดแล้วเพิ่มอันนี้อีกนิดนึงชิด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 ฮึบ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  ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยพี่อ่ะน้องเจ็ดเป็นคนที่ใจดีมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะ ขนาดคนอื่นยังไม่เคยใจดีเท่าพี่นี้มาก่อนเลย เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องแค่นี้ไม่มีใครทำไม่ได้หรอกหนูหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะคะหนูจะช่วยพี่ทุกวันเลยถ้าหนูมีโอกาสได้มานะ โอเคขอบคุณมากเลย เห็นนี่รอดไปเจอเด็กใจดีนะเป็นฉันนะโดนตบตายเนี่ย เอานี่ถึงเวลากลางวันแล้วไปพักได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะคุยกับ ไอ้หนู เออ โอเคค่ะ ไปพักกลางวันที่นี่ดีกว่าชืบ โอเคพี่เขาน่ารักจังเลย เงียบ ฮ่าอร่อย อืมกินบ้างดีเพิ่งมาเอาแบบสุ่มวะเพราะว่าฉันชอบอันนี้ชอบมากเลย ฉันไม่ชอบกินนะฉันชอบกินของกินเล็กเนี่ยฮ่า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  นั่งด้วย ยำ มาแล้ว กินฮอทดอกอันนี้แล้วกัน น่าจะอร่อย ชึบ ชึบ เพื่อนคนต่อไปใช้หนูหนูใช้ด้วยกันได้ไหมจ๊ะได้ค่ะหนูขอวันนี้ กรุงได้ กุ้งชิมโปร ส่วนฉันจะเอาเป็นอันนี้ ชึบ และคนต่อไปเลน โอ้ my god เอาแบบปกติแน่อร่อยสุด ต่อไปตาฉันฉันก็ต้องเอาเป็น อันนี้ ฉันกินไปเลยว่าฉันไม่อยากรออีอี ไอเธอก็กินเร็วเกิน อันนี้ ว้าวน่าอร่อยจังเลย มาแล้วอย่างฉันก็ต้องสุ่มดิคนดวง อุ๊ยกำลังจะพูดเลยว่าคนดวงดีคงไม่ได้ขนมหรอกเฮ้ย กล้าดียังไงเนี่ย เดี๋ยวเถียงให้ตบฟาดเลยฮึเดี๋ยวฟาดเลยฮึฮึฮึ โอ้ย เพื่อนฉันนี่น่าจะนิสัย ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่น่ารักน่ารัก จ้ะ ส่วนผมเหรอครับคนดวงดีอย่างผมก็ต้องได้ของอุ้ยที่อร่อยนี่ไงไม่มีใครสุ่มได้เลยฮึ เอาล่ะไปนั่งกัน ฉันว่าเพื่อนแต่ละคนพวกเราเพี้ยนแล้วแหละ ฉันจะนั่งกับโรส นั่งด้วย เคนนั่งด้วยกันปะ เอาดิ งั้นเดี๋ยวฉันยืน <laughs> ในเมื่อพวกเธอพูดอย่างนั้น โอเค อุ๊ย ฉันไม่อยากนั่งกับพวกเนี้ย ไม่มีใครอยากให้นั่งด้วย เดี๋ยวออกไปได้ปะ ฉันขอจองที่นี้ เออก็ได้เดี๋ยวฉันไปนั่งกับเบอร์รี่ก็ได้ หวัดดีเบอร์รี่ หวัดดี นั่งด้วยกันไหมล่ะ เอาสิ ที่นี่แหละถึงจะพอใจ เฮ้ย นั่งกับสาวๆตัวนี้ดีกว่า หวัดดีสาวสวยทุกคน เฮ้ย ตัวนั้นก็น่านั่งนะ อืม ขอโทษนะ ฉันมาที่นี่ก่อนนะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรครับ ฉันนั่งกับคนอื่นก็ได้ อ่ะ นั่งด้วยดิ เอิมก็ได้ ยำ ตรงนี้ ยำ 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 อร่อยจังเลย เดี๋ยวพวกเราไปเล่นกันต่อนะ เดี๋ยวแยกกันเล่นไหมล่ะ เอาสิ แต่ฉันจะไปซื้อชุดเล่นๆก่อนนะ เพราะว่าพอดีว่าเห็นเขาอัปเดตใหม่ชุดน่ารักน่ารักเนี่ย ชุดน่ารักมากเลยอะทุกคน ฉันจะซื้อชุดนี้ นั่นแหละ ชุดอย่างน่ารักเลยอะ ทุกคนถ้าทุกคนต้องจองส่วนส่วนหนึ่งของอันนี้ ฉันจองหมวก โอเค งั้นถ้าเธอจองหมวก ฉัน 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 ฉันจองเสื้อหนาว เอิมส่วนฉันจองอันนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้แย่นะ โอ้ย เอิม ขอโทษ มาเบล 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 อุ้ยไม่มีใครให้ฉันเลือกเลยเหรอ กระแดะกระโปรง ไม่นะ ไม่ได้แย่นะ ดีเลยแหละ ชึบ มีพวกเราน่ารักมากเลย เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนอะไรสักอย่างก่อนนะ ฮิฮิ ไม่บอกหรอก เบอร์รี่น่ารักดีแฮะ เดี๋ยวพวกเราต้องเลือกอันนี้ด้วยนะ หนึ่งในนี้ ทุกทุกคนจะเอาไปเลือกอะไรของฉันก็คือแบบสายดูแบบนุ่มนิ่มขนฟูๆอ่ะ ให้มันดูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะ วีเบอร์รี่เธอน่ารักมาก จริงจริงจริงแต่ฉันต่อขอบ้าง ขอคนแรกๆบ้าง อันนี้ก็สวย เอานี่แหละ อีอี มีโบด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยเหมือนคนที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ <laughs> มีโบด้วยขอโบนี่แล้วกันอีอี ต่อไปตาฉันนะ ฉันไม่ค่อยชอบอันไหนสักอย่างเลยฮะแต่ชอบอันเนี้ย อันนี้ อันนี้ อันไหนถ้าใครอยากมาดูพวกนี้เพื่อทุกคนในนี้มาแต่งต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ รักทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไอไปถอดผมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาไอจะปล่อยผม